ครับวันนี้เป็นวันพิเศษนะครับผมมาอยู่ข้างรถของ Denza นะครับนี่คือ Denza D9 ซึ่งเป็นแบรนด์หรูแล้วก็ล้ำสมัยจากค่าย BYD นะครับเขาไม่ได้แค่มาแค่รุ่นเดียวนะครับเขามีรถยนต์อีก 2 รุ่นมาโชว์ตัวด้วยเรามาดูกันว่ารถเขามีอะไรกันบ้างนะครับคันนี้น่าจะคุ้นเคยกันดีนั่นคือ Denza D9 นะครับแต่ว่าผมเซอร์ไพรส์มากนะฮะมาดูข้างๆกันเลยนะฮะ นี่คือ Denza Z9 GT นะครับคันนี้เนี่ยผมเจอมาแล้วในงาน Auto China เมื่อช่วงต้นปีผมนึกไม่ถึงว่าจะได้มาเห็นคันจริงที่ประเทศไทยด้วยเหมือนกันผมบอกว่า Denza แบรนด์หรูของเขาเนี่ยจะมีรถยนต์อีกหลายรุ่นทีเดียวโดยรถคันนี้เนี่ยเป็น Denza Z9 GT เนี่ยเป็นรุ่นสไตล์แฮชแบ็กก็ว่าได้เป็นแฮชแบ็กหรูนะครับสวยงามเลยทีเดียวผมว่าแหมถ้าสักวันมาทำตลาดประเทศไทยนี้จะต้องชื่นชอบขาสปอร์ตอย่างแน่นอนนะฮะไม่ใช่แค่ 2 รุ่นนะเขามีอีกรุ่นหนึ่งนะฮะไปดูกันเลยครับ โซนอีกคันนี้เป็นสไตล์เหมือน crossover นะฮะคันนี้ถ้าใครจำกันได้นะฮะเข้ามาแสดงตัวในงาน Motor Expo ปีที่แล้วมาแล้วนะครับก็คือ Denza N7 นะครับเป็นเรื่องสไตล์ crossover ที่มีความทันสมัยนะครับมีการใช้ CPU ในการประมวลผลระบบ AI อะไรต่างๆ โอ้โหเรียกได้ว่าล้ำสมัยตามสไตล์ Denza จริงๆนะครับอยากจะเท้าความเล็กน้อยนะครับคือ Denza เนี่ยเขาเป็นแบรนด์ที่เริ่มต้นมาจากการร่วมมือระหว่าง BYD และค่าย Daimler นะครับเข้ามาร่วมมือกันเพื่อพัฒนาค่ายรถที่แบรนด์รถที่มีความล้ำสมัยนะครับแต่ต่อมาการถือหุ้นต่างๆเนี่ยตอนนี้เป็นของ BYD 100% แล้วนะครับแต่ถือว่าคอนเซปต์ของยี่ห้อเนี่ยเขาก็ยังเหมือนเดิมนั่นคือความหรูหราทันสมัยตามสไตล์ Denza เอาละครับนี่เป็น 3 รุ่นที่มาโชว์ตัวในวันนี้ประเดิมวันนี้วันแรกของค่าย Denza นะครับแต่แน่นอนว่าจุดสนใจของเขาต้องหนีไม่พ้นอยู่ที่ MPV หรูอย่าง Denza D9 อย่างแน่นอน Denza D9 จะมีอะไรจุดเด่นอะไรกันบ้าง และมีราคาเท่าไหร่เราไปชมกันเลยครับ วันนี้เราก็จะมาลองรถยนต์รุ่นใหม่นะครับมีความหรูหราเป็นพิเศษนะครับโอ้โหจะครับนี่ครับ Denza D9 นะครับแหมผมขอแต่งสูทเล็กน้อยแล้วก็เขามารับเราถึงที่เพื่อบ่งบอกว่าวันนี้นี้ exclusive จริงๆนะครับรถคันนี้จะมีจุดเด่นอะไรบ้างนะการขับขี่แล้วว่าการนั่งข้างหลังจะสะดวกสบายแค่ไหน เรามาลองกันเลยครับวันนี้ครับ เอานะฮะหลังจาก เดินทางกันมาพอสมควรนะเราก็นะขึ้นรถมาจากบริษัทสื่อสากลของเรานะเข้าไปรับเราถึงที่แล้วตอนนี้ก็มาแถวอยุธยานะครับมา ดูกันว่ารถคันนี้เนี่ยเขามีรูปทรงอะไรกันบ้างแต่ผมสังเกตเนี่ยเขาก็เป็น รถตู้หรูที่เรียกว่าน่าจะคุ้นเคยกันมานะครับไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าแนวตั้งขนาดใหญ่แบบนี้นะครับแล้วก็ ล้อแม็กขนาด 18 นิ้วนะเป็นแนวทางการออกแบบเขาเรียกว่านะ Pi Motion เขาบอกพายอยู่ตรงไหนก็ตรงนี้นะฮะโลโก้พายแล้วก็ไฟหน้าต่างๆบอกว่าเป็นสไตล์เลยนะเหมือนดาวหางนะครับเป็นไฟแนวนอนที่เรียกได้ว่ามีความทันสมัยดี เส้นสายเขาเนี่ยอาจจะลดทอนความทันสมัยไปบ้างนะคือจะบอกคู่แข่งเขาบางรายเนี่ยเขาก็จะมีความทันสมัยจัดเต็มว่าจะเป็นของ Zeekr ก็ตามหรือว่าของ Xpeng นะเขาก็มี MPV สไตล์หรูมาให้นี่เขาจะเป็นสไตล์แบบว่าล้ำยุคก็ว่าได้ แต่พอเป็นคันนี้เป็นสไตล์ที่ผมเชื่อว่าน่าจะรับกันได้ไม่ยาก มันก็ดูคล้ายๆกับ Toyota Alphard ก็มีส่วนก็ว่าได้นะครับกระจังหน้าเขาต่างๆแนวตั้งแบบนี้ผมเชื่อว่าถ้าใครชอบทรง MPV ที่เป็นทรงกล่องแบบดั้งเดิมแบบนี้น่าจะทำความคุ้นเคยได้ไม่ยากนะครับผมนี่เป็นรุ่นพรีเมียมนั่นคือเป็นตัวถังของรุ่นเริ่มต้นก็ว่าได้นะครับจุดเด่นเขาอยู่ที่ราคาแนะนำในช่วงนี้อย่างที่รู้กันนะครับ 1,999,900 บาท ราคาต่ำ2ล้านเนี่ยก็เป็นจุดเด่นของเขาคู่แข่งส่วนใหญ่เขาราคา 2 ล้านขึ้นไปแม้แต่คู่แข่งอย่าง MG Maxus 9 นะครับรุ่นเริ่มต้นเขาก็ 2 ล้านกว่าบาทเข้าไปแล้วเพราะฉะนั้นในช่วงราคาแนะนำแบบนี้ไม่ถึง 2 ล้านบาทนี่ก็เป็นจุดเด่นของรุ่นพรีเมียมนะครับแต่ผมมีจุดสังเกตอยู่ว่ารูปทรงภายนอกของรุ่นพรีเมียมหรือว่ารุ่นท็อป Performance All-Wheel Drive เนี่ยไม่ค่อยแตกต่างกันเลยนะฮะคือจุดแตกต่างเนี่ยจะค่อนข้างแยกได้ยากมากถ้าดูจากสายตาด้านหน้านะล้อแม็กก็เท่ากัน 18 นิ้วนะฮะด้านหน้าโครเมียมนี่กระจังอะไรต่างๆก็เหมือนกันหมดเลยนะครับเพราะ ผมเลยมีความคิดว่าเอ๊ะถ้าเป็นไปได้เขาน่าจะเพิ่มความแตกต่างให้กับรุ่นพื้นฐานแล้วก็รุ่นท็อปซะหน่อยเนาะสำหรับรถตู้ของ Denza D9 คันนี้นะครับ ครับส่วนท้ายนี้ผมชอบตรงชุดไฟของเขาในความทันสมัยดีนะถ้าเปิดไฟจะเห็นว่าเขาเป็นไล่เรียงแบบเต็มความกว้างของส่วนท้ายตัวรถนะครับประตูเขาก็ค่อนข้างใหญ่เดียวผมลองเปิดดูหน่อยประตูไฟฟ้านะเปิดได้สูงดีนะครับ ก็อย่างว่ารูปร่างเขาก็เป็นความเรียบง่ายแบบนี้แต่มีข้อดีนะครับตัวถังทรงกล่องแบบนี้เนี่ยเขามีความสูงค่อนข้างมากนะครับเพราะความสูงค่อนข้างมากเนี่ยมีข้อดีของเรื่องของการขึ้นรถเนี่ยผมลองดูกันเลยนะครับ สังเกตว่าพอขึ้นรถแล้วเนี่ยผมเกือบเปิดประตูมาแบบนี้นะครับการขึ้นรถเนี่ยค่อนข้างทำให้สะดวกมีมือจับแบบนี้แล้วก็ ตรงนี้อาจจะสูงมานิดนึงนะผมว่าตรงการต้องก้าวขาขึ้นไปนิดนึงนะครับผมแล้วก็ก้าวขึ้นไปแบบนี้ ผมถือว่าเนี่ยก็ ขึ้นโดยสารได้สะดวกดีนะครับสำหรับDenza D9 คันนี้ การเข้ามานั่งแล้วก็พื้นที่ห้องโดยสารมีให้เหลือเฟือนะใน headroom ไม่รู้กี่กำปั้น 3-4 กำปั้นนี้เหลือเฟือเลยทีเดียวนะครับผมการนั่งก็เบาะแถว2เนี่ยจะเป็น layout แบบ 2 ที่นั่งนะครับผมตรงกลางมีช่องสำหรับเดินไปแถว 3 ได้นะครับผมที่ layout เขามี ลักษณะว่า 2 2 3 ก็คือ 7 ตำแหน่งใช่ไหมฮะข้างหน้าแถวแรก 2 ที่นั่ง แถวกลาง 2 ที่นั่ง แล้วก็แถวที่ 3 อีก 3 ที่นั่งนะครับผมก็เป็น 7 ตำแหน่งทั้งหมดนะครับจุดเด่นของรุ่นเริ่มต้นพรีเมียมนะครับเขาก็จะเป็นเรื่องของการใช้งานของตัวเบาะหรือว่าใช้งานเป็นแบบเลื่อนเบาะแล้วก็ใช้งานต่างของตัวเบาะเนี่ยก็มีความหลากหลายดีนะครับผมอีกจุดเด่นของเขานี่คือเขามีเรื่องของตู้เย็นตรงกลางอยู่นี้มีให้แทบทุกรุ่นตู้เย็นเนี่ยเขาเป็นแบบเลื่อนออกมาไม่ได้เป็นฝาบนเหมือนหลายรุ่นนะครับก็ให้ความเย็นตั้งแต่ติดลบนะฮะถึง 50เพราะฉะนั้นจะบอกว่าเป็นตู้เย็นก็ไม่เชิงจะว่าเป็นตู้ปรับอุณหภูมิก็ว่าได้นะครับ มีโต๊ะมาให้นะฮะสำหรับใช้งานโน้ตบุ๊กหรือวางมือถือเนี่ยเขาจะทำร่องไว้ให้ แล้วก็วางแก้วน้ำวางปากกาใครชอบทำงานระหว่างนั่งรถไปด้วยก็สะดวกดีนะครับผมการใช้งานต่างเนี่ยก็สามารถทำแบบดิจิตอลได้นะสามารถปรับเบาะแบบนวดได้เบาะแบบนวดเนี่ยในรุ่นพื้นฐานจะมีในเบาะแถว 2 เท่านั้นนะฮะถ้าเกิดอยากจะได้เบาะนวดของทั้งผู้ขับ แล้วก็ด้านข้างผู้ขับต้องอยู่ในรุ่นท็อปเดี๋ยวค่อยไปลองกันนะครับก็มาลองกันคร่าวๆว่าเขาก็มีซันรูฟมาให้แสงไฟมาให้แล้วก็มีม่านมาให้นะครับผมนี้ก็ถือว่าการนั่งโดยรวมก็ถือว่าสบายดีนะครับการเปิดปิดกระจกเนี่ยก็สามารถทำได้ปุ่มนี้นะในแง่ความสบายนะครับตัวเบาะก็เป็นหนังชั้นดีนะครับถ้ารุ่นท็อปเขาจะเป็นเบาะ Nappa ก็ถือว่าผมถือว่าแม้เป็นรุ่นพื้นฐาน แต่ว่าการใช้งานโดยรวมก็นั่งได้สบายดีมากครับสำหรับ Denza D9 คันนี้ครับ ทีนี้เราก็ลองเปลี่ยนมาคันตัวท็อปบ้างนะครับ นั่นคือรุ่น Performance All Wheel Drive นะครับผม คือดูภายนอกเนี่ยแทบดูไม่ออกเลยว่ารุ่นไหนเป็นรุ่นพื้นฐาน แล้วก็รุ่นไหนเป็นตัวท็อป Performance All Wheel Drive นะครับผมนอกจากเจ้าโลโก้ที่แปะอยู่ท้ายรถนั่นแหละโอเค เรามาลองกันจุดความแตกต่างของ 2 รุ่นย่อยเนี่ยมันอยู่ข้างในนะฮะเริ่มต้นที่มอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยว่าตัวท็อปเนี่ยเขาจะใช้มอเตอร์ไฟฟ้า 2 ชุดนะครับผมกำลังสูงสุดทั้งระบบเขาอยู่ที่ 275 กิโลวัตต์นะครับหรือประมาณถ้าวัดเป็นแรงม้า PS ก็ประมาณ 370 กว่าแรงม้าเหมือนกันนะผมก็ถือว่าแตกต่างจากรุ่นพื้นฐานพอสมควรนะครับผมอัตราเร่ง 0-100 เขาเคลมไว้ที่ 6.9 วินาทีนะครับเทียบกับตัวพื้นฐานอยู่ที่ 9.5 วินาทีก็เรียกว่าเร็วกว่ากันพอสมควรนะครับทีนี้มาในเรื่องของการขับขี่โดยรวมแล้วเนี่ยผมความรู้สึกว่าด้วยความที่เขาเป็น MPV หรูตัวถังขนาดใหญ่แบบนี้น้ำหนักเขาก็มากกว่ารุ่นพื้นฐานด้วยเช่นกันนะฮะพอมีแรงม้าเยอะขึ้นแล้วเนี่ยแล้วบวกกับระบบขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยผมความรู้สึกว่ารถเข้าไปไหลๆได้สบายๆได้ดีกว่านะครับการขับขี่นี่จะไหลลื่นได้ดีมากนะคือรุ่นพื้นฐานเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าขับแล้วเหมือนยังอยู่ในรถยนต์คันหนาๆใหญ่ๆอยู่เทียบกับพละกำลังของเขาแล้วนะครับแต่พอเป็นรุ่นท็อปแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าเอ๊ะไปได้สบายๆไหลลื่นดีมากนะครับผมเพราะฉะนั้นใครต้องการนอกจากเรื่องอัตราเร่งแล้ว แล้วก็การขับขี่ที่เรียกว่าทันใจแรงต่างเนี่ยผมว่ารุ่นท็อปก็น่าสนใจนะครับแม้ราคาเขาจะต่างกันถึงร่วมโอ้เกือบ 700,000 บาทก็ไม่น้อยเลยทีเดียวนะ 700,000 บาทนะฮะคราวนี้เขาอยู่ที่ 2,699,900 นะฮะก็ถือว่า 700,000 บาทที่คุณเพิ่มมานี่แหละคือได้การขับขี่ที่ดีขึ้นระบบขับเคลื่อนพละกำลังนะฮะส่วนระยะทำการสูงสุดเมื่อชาร์จแบตเต็มเนี่ยเขาเคลมอยู่ที่ 580 กิโลนะคือรุ่นพื้นฐานนะจำได้ว่าเขาอยู่ที่ 600 กิโลก็เรียกว่าขับสั้นกว่าเล็กน้อยเพราะเขาหนักกว่าแล้วก็มีมอเตอร์ขับเคลื่อน 2 จุดนะครับผมแต่ผมว่า 20 กิโลเมตรก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนะเพราะฉะนั้นใครอยากได้ สมรรถนะเต็มที่แล้วก็ระยะทำการที่มากพอเนี่ยผมว่า 580 กิโลเมตร NEDC นะครับผมก็น่าจะเพียงพออยู่แล้วนะครับ ทีนี้ในแง่ของสมรรถนะนะครับนอกจากนั้นก็มีเรื่องของการขับขี่นะพวงมาลัยเขาก็มีน้ำหนักที่หนักแน่นดีนะฮะคือรถยนต์สัญชาติจีนเนี่ยผมจะบอกว่าลองมาหลายรุ่นเนี่ยบางทีน้ำหนักของพวงมาลัยเนี่ยเขาจริงเซตให้มีความรู้สึกแบบกลางๆใช่ไหมแต่ครั้นี้เขาเซตให้มีความรู้สึกแบบว่าการตอบสนองที่ดีและมีน้ำหนักพอสมควรนะฮะส่วนเรื่องช่วงล่างเนี่ยอย่างที่รู้กันนะว่ารุ่นท็อปเนี่ยเขาจะใช้ช่วงล่างแบบ DiSus C นะครับผมเป็นช่วงล่างแบบ แปรผันการตอบสนองได้เช่นกัน แต่ว่ามีความซับซ้อนยิ่งกว่ารุ่นพื้นฐานนะฮะคือถ้าจำกันได้ว่ารุ่นพื้นฐานเขาเป็นแบบ FSD ใช่ไหมฮะแต่นี้เขาจะเป็นแบบ DiSus C ซึ่งเขาบอกเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของบริษัทแม่อย่าง BYD นะเอามาใส่ใน Denza ตัวท็อปนี่แหละฮะการตอบสนองโดยรวมเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าเขาจะเน้นความนุ่มนวลนะฮะความนุ่มนวลตอนแรกเนี่ยผมมีความรู้สึกว่านุ่มกว่าตัวรุ่นพื้นฐานด้วยซ้ำแต่ด้วยความที่เขาสามารถแปรผันการตอบสนองได้เนี่ยทำให้การแล่นผ่านคอสะพานหรือว่าส่วนขรุขระถนนหรือว่ารอยต่อบนทางด่วนเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าเขาทำได้เนียนกว่านะครับเนียนอย่างน่าพอใจมากๆเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครต้องการช่วงล่างที่ลงตัวด้วยก็ต้องอาจจะต้องลงทุนสูงนิดนึงแต่เชื่อว่าคุ้มค่าแน่นอนในแง่ของการขับขี่ของรุ่นท็อปตัวนี้ครับ ครับตอนนี้เราก็ย้ายมานั่งเบาะแถวที่ 2 กันบ้างนะครับยังอยู่กับตัวท็อปนะครับนั่นคือ Performance All Wheel Drive นะครับผมช่วงล่าง DiSus C เนี่ยผมชมเขาไปแล้วนะในแง่ของการเป็นผู้ขับนะครับคราวนี้ลองมานั่งในตำแหน่งเบาะแถว 2 ด้านนะครับผมมีความรู้สึกว่าช่วงล่างเขาก็ยังมีความนุ่มนวลอยู่นะครับแล้วก็ระบบเนี่ยสามารถดูดซับแรงสั่นสะเทือนเนี่ยรอยต่อระหว่าง ทางด่วนเนี่ยได้ดีพอสมควรนะครับแต่ว่าพอเป็นเบาะแถว2เนี่ยผมมีความรู้สึกว่าแรงสั่นสะเทือนจะมากกว่าเบาะแถวที่ 1 เล็กน้อยนะครับแต่ก็ยังมีความนุ่มนวลแล้วก็นั่งได้สบายอยู่นะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยความนุ่มนวลและสะดวกสบายเนี่ยมีมากกว่ารุ่นพื้นฐานพอสมควรในแง่ของการนั่งแล้วก็ระบบรองรับนะครับผมก็นี่แหละครับความแตกต่างของเขานะครับคือคุณจะได้นอกจากสมรรถนะแล้วคุณก็ได้เรื่องของระบบรองรับที่นั่งสบายขึ้นทั้งในแง่ของผู้ขับ แล้วก็ในแง่ของผู้โดยสาร ซึ่งน่าจะเป็นเบาะแถวที่ 2 นี่แหละฮะซึ่งจะเป็นจุดที่ผู้โดยสารคาดหวังความสะดวกสบายได้สูงสุด ซึ่งณจุดนี้ถือว่า Denza D9 เนี่ยทำได้ดีมากๆนะครับผม ในแง่ของช่วงล่างนะครับในการเป็นผู้โดยสารแถวที่2เนี่ยผมนั่งมีความรู้สึกว่า นิ่งดีมากนะฮะผมเนี่ยดูวิวอะไรต่างๆเนี่ยความเพลิดเพลินหรือว่าใครจะใช้ในแง่ของการขับทางไกลนะครับว่าจะเป็นทางด่วนแบบนี้หรือว่าทางบนท้องถนนอ๋อบางช่วงเนี่ยเราได้ขับผ่านทางบนท้องถนนทั่วไปมีความขรุขระพอสมควรตามสไตล์ท้องถนนเมืองไทยทั่วไปนะผมพบว่าช่วงล่างแบบ Denza Z เนี่ยสามารถดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีมากนะครับไปแบบนุ่มๆเนียนๆหรือแทบจะลืมว่านี่คือ MPV พลังไฟฟ้าคันใหญ่นะครับถือว่าช่วงล่างเนี่ยเขาทำได้เซตมาได้ลงตัวดีทีเดียวครับสุดท้ายแล้วความแตกต่างของเขานอกจากเรื่องราคาก็อุปกรณ์ต่างๆที่เขาให้มานะครับผมบอกไปแล้วว่าภายนอกอาจจะดูไม่ออกแต่ว่าความแตกต่างและเป็นข้อดีของรุ่นท็อปนั่นคือ Performance All Wheel Drive เนี่ยอยู่ที่อุปกรณ์หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น Head Up Display สำหรับผู้ขับก็ติดตั้งมาให้หรือว่าเบาะแถวที่ 1เขาก็มีระบบนวดมาให้นะคือถ้าเป็นรุ่นพื้นฐานเนี่ยมีแค่แถว 2 เท่านั้นนี่เขาให้มาทุกตำแหน่งในเบาะแถวที่ 1 แถวที่2นะครับผมรวมถึงการตกแต่งโดยรวมอาจจะดูใกล้เคียงกันแต่แท้จริงแล้วรุ่นท็อปเนี่ยเขาจะใช้เบาะหนังแบบ Nappa นะครับรุ่นพื้นฐานก็ใช้เบาะหนังชั้นดีก็ถือว่าดีพออยู่แล้วแต่นี่เขาใช้วัสดุที่ดียิ่งกว่านั่นคือเบาะหนังแบบ Nappa ก็มีในเฉพาะรุ่นท็อปเท่านั้นนะครับผมสุดท้ายก็เรื่องระบบรองรับที่บอกไปแล้วว่า Denza Z ก็มีในรุ่นท็อปเท่านั้นบวกลบแล้วคุ้มไหมกับราคา 700,000 บาทถ้า คุณต้องการความพอเพียงภายใต้งบประมาณที่ไม่เกิน 2 ล้านผมว่ารุ่นเริ่มต้นก็เพียงพออยู่แล้วในระดับหนึ่งครบครันดีอยู่แล้วความหรูความกว้างขวางพื้นที่ก็เทียบเท่ากันหรือเท่ากันเลยก็ว่าได้แต่ว่าถ้าคุณมีความถูกใจว่าโอ้นี่ Denza คือแบรนด์หรูของ BYD นะก็เขาก็ติดตั้งความหรูหราและความลงตัวมาหลายอย่างเช่นกันงบประมาณที่เพิ่มอีก 700,000 บาทเหมือนจะเยอะผมเชื่อว่านี่เป็นความคุ้มค่าอีกขั้นถ้าคุณอยากจะได้ความสุขสบายที่ครบครันจากค่ายรถ Denza ครับ เอาละฮะ ตอนนี้เราก็กลับมากันที่บริษัทสื่อสากลนะครับ วันนี้เนี่ยเป็นวันแห่งความ Exclusive จริงๆนะฮะเขานำรถตู้หรูคันนี้ Denza D9 มารับเราถึงที่นะ แล้วก็พามาส่งเราถึงที่นะก็เป็น 1 วันแห่งความ Exclusive ที่ผมบอกเลยว่าเป็นรถที่มีความพิเศษจริงๆนะสมเป็นรุ่นประเดิมของค่าย Denza จาก BYD นะครับ ใครต้องการความหรูหราที่แตกต่างแบบนี้ และมีความน่าสนใจแบบนี้ นี่เป็นหนึ่งในทางเลือก MPV พลังไฟฟ้าสมัยใหม่ แล้วก็มีความลงตัวในหลายด้าน Denza D9 นะครับเอาละครับผมต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วย Autoinfo Online นะครับท่านจะได้ไม่พลาดคลิปที่สนุกสนานและคลิปดีๆจากเราอีกมากมาย และพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ